はい皆さんこんにちは私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม Stella Sora นะครับ และในคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องพื้นฐานแบบง่ายๆที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะยังเข้าใจผิดกันอยู่นะครับ นั่นก็คือการรีรายวันกับรายสัปดาห์นั่นเองนะครับ ว่ามันรีเวลาไหนวันไหนกันบ้างก็จะมาพูดถึงกันนะครับอ่ะก่อนอื่นก็เริ่มจากรายวันกันก่อนกันละกันซึ่งรายวันของเกมนี้นะครับก็จะมีการรีเซ็ตหลายอย่างมาก อย่างเช่น การรับของรางวัลแบบตัวร้านค้าตรงนี้ daily แบบเป็นรายวัน จะมีตัว quest ของตัว pass หรือไม่ก็จะเป็นภารกิจแบบรายวันที่เรามีการเล่นกันอยู่นะครับ ซึ่งตรงนี้นั้นจะมีการรีเซ็ตรายวันนะครับ เวลาตี 3นั่นเองนะครับอ่ะทุกตี 3เนี่ยก็จะมีการรีเซ็ต1ครั้งแล้วเราก็สามารถกลับมาทำแบบ quest รายวันกันได้ แต่ถ้าหากว่าเรามาดูคำอธิบายของตัวเกมนะครับ มันจะระบุไว้ว่าการรีเซ็ตของตัว Daily เนี่ยนะจะรีเซ็ตเวลา 1 PM หรือก็คือตอน 13 นาฬิกานะครับอ้าวทำไมมันเป็นเวลาตอนบ่ายโมงกันล่ะเนื่องจากว่าอันนี้เป็น Server Global Server Global นะครับ มันจะอิงเวลาของฝั่ง PST ก็คือ Pacific Standard Time นะครับ ซึ่งถ้าหากว่าเราแปลงเวลา 13 นาฬิกาของ PST มาเป็นเวลาไทยเนี่ย ก็คือจะเป็นตอนตี 3นั่นเองนะครับ นี่เลยเป็นสาเหตุว่าทำไม ตัวเกมเนี่ยรีเซ็ตตอนตี 3เวลาบ้านเรา แต่ตัวเกมนั้นเขียนเวลาตอนบ่ายโมงนะครับ เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาของทางฝั่งนั้นที่จะช้ากว่าเราแบบมาก ๆ ก็เลยทำให้ฝั่งของเราเนี่ยมันเป็นตอนตี 3กันไปนะครับแล้วก็ขอแถมอีกเซิร์ฟเวอร์หนึ่งก็แล้วกันเผื่อคนไทยไปเล่นนะครับ ก็คือจะเป็นฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับรีรายวันเนี่ยจะรีทุกวันเวลาตี 5ซึ่งญี่ปุ่นจะเร็วกว่าเรา 2 ชั่วโมงนะครับ ก็ถ้าหากแปลงเป็นเวลาไทยแล้วเนี่ย ก็คือเป็นตอนตี 3เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเซิร์ฟเวอร์ global เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนั้นจะรีเซ็ตรายวันเวลาเดียวกันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนของรายวันนะ ต่อมาจะเป็นรายสัปดาห์กันบ้าง รายสัปดาห์เนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัว quest ที่เป็นตัวของ Battle Pass นะครับที่แบบเป็นตัว Weekly แล้วก็จะมีอย่างเช่นคอนเทนต์ตอนเลเวล15 ก็คือจะเป็นตัว Proving Ground นะครับ มันจะเป็นคอนเทนต์ที่เราจะได้ไปสู้กับบอส ซึ่งการลงแต่ละครั้งเนี่ยต้องมีการใช้โทเค็นด้วย ก็คือจะเป็นตัว Urgent Hunt Order ซึ่งอันนี้นั้นจะมีการรีเซ็ตนะครับ กลับมาเต็มเนี่ยในทุกๆสัปดาห์ ก็คือจะมีการรีเซ็ตจำนวนครั้งกลับมาเนี่ยให้เต็มในทุกๆวันจันทร์นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกวันจันทร์เนี่ยมันก็จะมีการรีเซ็ตตัวจำนวนครั้งเนี่ยกลับมาให้ แล้วก็จะรวมไปถึงเรื่องเกี่ยวกับตัว part แบบรายสัปดาห์ที่จะมีการรีเซ็ตตัว quest ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ด้วยความที่ว่าอันนี้มันเป็นเซิร์ฟเวอร์ global เซิร์ฟเวอร์ global อย่างไปนะครับว่ามันมีการอะไรนะใช้เวลาฝั่งนู้นที่ค่อนข้างจะช้ากว่าเรามาก มันก็เลยทำให้วันตรงเนี้ยมันจะเลื่อนไปอีก 1 วันอย่างเช่นตอนนี้นะครับเอาบอกก่อนว่า ผมอัดคลิปอยู่ในวันเสาร์ใช่ไหมซึ่งตรงนี้นะครับมีการเขียนว่าจะมีการรีเซ็ตจำนวนเนี่ยกลับมาเต็ม max เลยนะในอีก 2 วันกับอีกเศษ 14 ชั่วโมง ก็คือวันนี้วันเสาร์ใช่ไหมบวกไปเป็นวันอาทิตย์ วันจันทร์ บวกเสร็จก็จะกลายเป็นวันอังคารก็คือเกมนี้นะครับถึงจะเขียนว่าเอ้ยรีเซ็ตสัปดาห์เนี่ยรีเซ็ตทุกวันจันทร์นะ แต่ถ้าหากแปลงเป็นเวลาบ้านเราแล้วนะครับมันจะเป็นวันอังคารตอนตี 3นั่นเองนะครับ ซึ่งอันนี้อย่าลืมดูวันเวลาผิดนะ เนื่องจากว่าฝั่งของ global เนี่ยอีเวลาฝั่งนู้นที่จะช้ากว่าเรา ก็เลยทำให้เรื่องของวันเนี่ยก็เลยต้องมีการบวกทบเพิ่มขึ้นมาอีกบวก1กันด้วย แล้วถ้าหากว่าเป็นฝั่งญี่ปุ่นล่ะสำหรับฝั่งญี่ปุ่นนะครับผมไปเช็คมาแล้วว่าตัวเกมนี้เนี่ยก็จะรีเซ็ตวันแบบวันเดียวกัน ก็คือจะเป็นวันจันทร์นะครับ แต่ด้วยความที่ว่าเวลาฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยห่างกันเราไม่มาก ก็เลยทำให้รายสัปดาห์ของเกม Stella Sora ของฝั่งญี่ปุ่นนะครับ จะรีวันจันทร์นะ อันนี้ก็ใครเล่นฝั่งเซิร์ฟเวอร์ไหนเนี่ยก็อย่าลืมดูวันกันให้ดีๆนะครับว่าฝั่งของญี่ปุ่นเนี่ยเวลาไทยก็คือจะเป็นวันจันทร์เลย แต่ถ้าหากว่าฝั่งของ global เนี่ยแปลเวลาไทยปุ๊บมันจะกลายเป็นวันอังคารแทนนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของรายสัปดาห์ แล้วก็ขอแถมอีกเรื่องหนึ่งก็คือจะเป็นตัว Menace Arena สำหรับตัว Menace Arena นะครับผมก็เคยมีการทำคลิปอธิบายข้อมูลไปแล้วนะครับว่ามันเป็นคอนเทนต์ที่เราสามารถมาฟาร์มหาตัวบัตรเพิ่ม EXP ให้กับเหล่าตัวละครของเรากันได้ใช่ไหมแล้วก็ทีนี้หอด้านล่างนะครับก็คือเป็น arena ด้านล่างอันนี้เนี่ยมันจะมีการเปิดเรียงตามวันกันไปเรื่อยๆใช่ไหมว่าเริ่มจากวันจันทร์ก่อน จากนั้นก็จะเป็นวันอังคาร วันพุธพฤหัสศุกร์เสาร์และวันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดครบทุกหอทุกธาตุกันเลย ซึ่งถ้าหากว่าอิงจากเมื่อตะกี้นี้นะครับ ตอนเนี้ยผมอยู่ในวันเสาร์ใช่ไหมจะสังเกตเห็นว่าหอที่เปิดเนี่ยไม่ใช่หอแสงกับมืด หอแสงกับมืดนะครับมีการระบุไว้ว่าเปิดวันเสาร์อ้าวแล้วทำไมมันไม่เปิดกันล่ะ เนื่องจากว่ามันเป็นเวลาของฝั่ง global ก็เลยทำให้เวลาเนี่ยมันเลยช้าไปอีก 1 วันกันด้วยนะอย่างเช่นตอนนี้นะครับจะเห็นว่าหอลมกับดินเนี่ยที่ควรจะเปิดวันศุกร์ใช่ปะแต่ว่าตอนเนี้ยผมอยู่วันเสาร์แต่ดันเปิดอันนี้เฉยเลย นั่นก็เพราะว่าเวลาฝั่งนั้นน่ะมันช้ากว่าเรานะครับ เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราตีเป็นเวลาไทยกันแล้วเนี่ยก็เลยต้องบวก 1 ทั้งหมดเลย ก็คือเริ่มจากวันอังคาร วันพุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ และวันจันทร์ถึงจะเปิดครบทุกธาตุทุกหอนั่นเองนะครับ ก็เลยต้องมีการบวกเวลาเนี่ยไปอีก 1 วันกันด้วย แต่ถ้าหากเป็นฝั่งของเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นนะครับก็ตรงตามเดิมเลยก็คือวันจันทร์อังคารพุธไล่ไปเรื่อยๆ แล้ววันอาทิตย์เนี่ยจะเปิดครบทุกหอทุกธาตุนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของเวลาที่ก็อย่าลืมเช็ควันกันดีๆนะครับว่าถ้าหากใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นเนี่ยมันก็จะอิงตามเวลาในเกมกันเลยเพราะว่ามันต่างกันไม่มาก แต่ถ้าหากใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ global ต้องมีการบวกวันไปอีกหนึ่งด้วยสำหรับการรีเซ็ตแบบเรื่องของตัว Menace Arena แล้วก็รายสัปดาห์นะครับโอเค และนี่ก็เป็นรายละเอียดเกี่ยวกับการรีรายวัน แล้วก็รายสัปดาห์ของตัวเกม Stella Sora นะครับสรุปครั้งหนึ่งว่าเกมนี้จะรีเซ็ตรายวันนะครับทุกวันเวลาตี 3ส่วนการเรียนสัปดาห์นั้น ถ้าหากเป็นฝั่งเซิร์ฟญี่ปุ่นเนี่ยก็จะรีวันจันทร์ตามปกติ แต่ถ้าหากเป็นฝั่งของ global ด้วยความที่ว่า time zone ต่างกัน ก็เลยทำให้เป็นเวลาไทยเนี่ยมันก็เลยมาเป็นวันอังคารแทนนะครับ ซึ่งอันนี้ มีใครเล่นอีก 2 เซิร์ฟเวอร์ไหมก็คือจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีกับเซิร์ฟเวอร์จีนนะครับซึ่ง2เซิร์ฟเนี่ยผมคิดว่าคนไทยน่าจะไม่ได้เล่นเยอะก็เลยขอไม่หยิบมาพูดถึงกันละกันนะครับขอพูดถึงแค่ฝั่งของญี่ปุ่นกับกบกันละกันนะโดยเฉพาะฝั่งกบที่คนไทยเนี่ยน่าจะเล่นเยอะสุดก็คือจะมีการรีเซ็ตรายสัปดาห์นะครับจะเป็นวันอังคารแทนแล้วก็ตัว Menace Arena ก็จะเป็นการขยับไปอีก 1 วันกันด้วยก็อย่าลืมเช็ควันกันให้ดีๆกันแล้วกันนะครับนี่ก็จะเป็นรายละเอียดที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับก็ถ้าหากว่าชอบข้อมูลดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าต้องการหัวข้ออะไรอีกอยากจะบาย skill อะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์บอกมากันได้เดี๋ยวก็จะหยิบข้อมูลนั้นมาพูดถึงกันต่อไปนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับแล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน